การไล่รื้อรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่าไม้เป็นมาตรการเร่งด่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่อุทยานกว่า สองร้อย นาย ได้ทำการรื้อบ้านพักตากอากาศของนายสมจิตนินสุวรรณบนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ภายหลังการดำเนินคดีสิ้นสุดแล้ว ก่อนหน้านี้อุทยานแห่งชาติทับลานสามารถจับกุมและดำเนินคดีกับผู้บุกรุกจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ คดี มีสิ่งปลูกสร้าง สามร้อยหกสิบเก้า คดี สามารถรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างไปแล้ว สิบเก้า ราย อยู่ระหว่างการรื้อถอน หก ราย และยังอยู่ในการพิจารณาคดีของคณะกรรมการกลั่นกรอง และเร่งรัดการดำเนินคดีในชั้นศาลปกครองอีก สี่สิบหก ราย
ถ้ารื้อไปแล้วแบบนี้นะฮะเราก็จะปลูกป่าปลูกต้นไม้ให้มันฟื้นคืนสภาพกลับมา
ค่ะ
ในส่วนมันก็ยังมีบางรายที่ยังยังรื้อไม่เสร็จเมื่อสมัยที่เราเคยรื้อไปเมื่อก่อนนะฮะเพราะว่ามันจำกัดเรื่องเวลาเรื่อง
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะทีนี้เราจะไปรื้อเขาต่อไหมอะไอ้เคส
ก็ ก็ต้องก็ต้องรื้อต่อฮะต้องรื้อต่อ
แปดลายหกกี่ลายนะที่ยังรื้อไม่เสร็จ
เจ็ดราย
เจ็ดลายอันนี้คือจะทำเมื่อไหร่อะคะ
ก็ตอนนี้ของงบประมาณอยู่เพราะว่ามันมันรายใหญ่ไงแล้วก็
อืม เท่าไหร่คะพอหัวหน้า
คือเราเอาค้อนเอา เอาเจาะเอาไปทุบมันไม่ไหวฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรซึ่งมีการประเมินค่าหรือถอนจากวิศวะมาแล้วฮะว่าใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ เท่าไหร่อะคะหัวหน้า
ก็ประมาณทั้งหมดมันสองล้านกว่าบาทถ้าจำ
แม้วันนี้กรมอุทยานแห่งชาติจะเดินหน้าดำเนินคดีกับผู้ประกอบการที่บุกรุกพื้นที่ป่าอย่างจริงจัง แต่ก็ยังพบเห็นผู้ประกอบการบางราย เร่งประกาศขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อหนีความผิด และยังมีคนที่ไม่รู้หลงมาซื้อต่อจากเจ้าของเดิม ทำให้ต้องกลายเป็นคนผิดโดยไม่รู้ตัว นายวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มีมาตรการเข้มงวดในการปราบปรามผู้บุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ และเร่งรื้อทำลายรีสอร์ทที่ผิดกฎหมาย โดยได้ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองและเร่งรัดการดำเนินคดี เพื่อหวังสะสางคดีเก่าให้แล้วเสร็จโดยเร็ว และลดการบุกรุกพื้นที่ใหม่
บอกว่าถึงแม้วันหน้าผมไม่อยู่ที่นี่คณะกรรมการชุดนี้ก็ทำหน้าที่ต่อไปอันท่านต้องหยุดนะครับรัฐมนตรีมาใหม่ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ
การรื้อถอนบ้านพักตากอากาศในอุทยานแห่งชาติทับลาน ถือเป็นการรื้อครั้งที่สี่ในรอบปีนี้ ที่นายวิเชษฐ์ได้เดินทางไปรื้อด้วยตนเอง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ได้มีการรื้อถอนรีสอร์ทไปแล้ว สาม แห่ง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด ได้แก่มุกเสม็ด อันซีน และพลอยเสม็ด กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน